ปุ๋ยแค่ครั้งเดียว ปุ๋ยครั้งที่2ครั้งที่3ก็ไม่ได้ให้
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ไปฉีด 4T แค่4ครั้ง ตัดอ้อยไปได้เท่าไหร่ครับ
ตัดอ้อยไปได้8ไร่ได้73ตัน กะว่า50ตันพี่ก็โอเคแล้วเพราะว่าเราลดปุ๋ยไป2รอบใช่ปะ
นะฮะแต่ผลปรากฏว่าฉีด 4T ไป4ครั้งเนี่ยเกินคาดครับ ได้เกิน50ตันมาได้ทั้งหมด70กว่าตันนี่ก็คือประทับใจครั้งที่1
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ทีมงาน 4T นะครับเดินทางมาถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอบึงสามพันนะครับ เรามาพบเกษตรกรผู้ประสบผลสำเร็จจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอีกท่านหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ
พี่ชื่อสิริลักษณ์ผิวอ่อนค่ะ
ปกติพี่ปลูกอ้อยเป็นอาชีพหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปลูกมานานยังครับ
ปลูกมา20ปีได้แล้วค่ะ
แล้วพี่ศิลักษ์นี่ใช้ 4T มากี่ปีแล้วครับ
2ปีค่ะ
2ปี
เริ่มใช้2ปีที่พี่ทำอ้อยปีที่5แล้วค่ะที่ไปใช้เนี่ย
อ้อยตอ
ใช่ค่ะ
5ปกติอ้อยตอ5นี่มันได้ผลผลิตไร่ละกี่ตันนะครับ
ไม่ถึง10ตันนะคะ5ตัน6ตันอะไรนี่ก็เต็มที่แล้ว
อ้อยพันธุ์แรกๆปลูกแรกๆมันจะให้ผลผลิตเยอะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งต่อ2ต่อ3ต่อ4มันก็ลดลงเรื่อยๆครับแล้วอ้อยตอ5นี่ปกติให้ปุ๋ยกี่ครั้งครับ
ใช่ พี่ให้3ครั้งตลอดค่ะไม่ว่าตอน1ตอน2ตอน5พี่ก็ให้3 ตลอด
ก็จะให้ 3ครั้งตลอด
ใช่
แล้วพี่ศิลักษ์ใช้ 4T ฉีดในอ้อยแปลงแรกแปลงนั้นวิธีใช้ยังไงครับ
ใช้ขั้นตอนแรกพี่ก็ยังไม่ทิ้งสารเคมีค่ะพี่ก็ยังเอา ไอ้ปุ๋ยเม็ดนะคะ เอามาฝังรากมันก่อน8ลูก8 ไร่
ก็คือ 8ไร่ก็ใช้ปุ๋ย8กระสอบนะครับ
ใช่ค่ะก็ผสมน้ำ1ช้อนนะคะ1 ช้อนใช่ค่ะ1ช้อนนี่ผสมน้ำ20ลิตรค่ะ
ช้อนนี้นะครับ ของพี่กี่วันฉีดทีครับ
พี่รอบแรกพี่15วันแล้วก็พอรอบ3รอบ4พี่ก็ยืดเวลาต่อไปอีก
ก็เป็น 20วันฉีดทีนึง
ก็ 20 วันประมาณนั้นนะคะและอีก2รอบนี่พี่คิดว่าพี่จะหยุดพี่จะใช้ 4T พี่ก็เลยสั่ง 4T มาอีก เอามา
เอา 4T มาใช้ไม่สั่งปุ๋ยมา
ใช่ ใช่ค่ะเอาแค่รอบเดียวพอ
<laughs> ใช้ 4T แทน
ใช่ค่ะ
ใช้ 4T หมดไปกี่ซองครับ
2ซองค่ะ4ครั้ง
ก็เป็นเงิน1,000 กว่าบาทเองเนาะ
1,200ค่ะ
ให้ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวปุ๋ยครั้งที่2ครั้งที่3ก็ไม่ได้ให้
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ไปฉีด 4T แค่4ครั้ง ตัดอ้อยไปได้เท่าไหร่ครับ
ตัดอ้อยไปได้8ไร่ได้73ตัน กะว่า50ตันพี่ก็โอเคแล้วเพราะว่าเราลดปุ๋ยไป2รอบใช่ปะ
นะฮะแต่ผลปรากฏว่าฉีด 4T ไป4ครั้งเนี่ยเกินคาดครับ ได้เกิน50ตันมาได้ทั้งหมด70กว่าตันนี่ก็คือประทับใจครั้งที่1
ใช่ค่ะก็เลยมาเล่าเรื่องที่เราใช้ในไร่ของเราก็เลยเอามาบอกพี่สาว
แนะนำนี่ของคุณพี่เขาทำอ้อยกี่ไร่อะครับ
เขาทำ80ค่ะแต่ว่าพี่แนะนำเขาบอกว่าแกไม่ใช้หมดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็ไม่เชื่อเราเต็มร้อยเนาะก็เลยบอกให้แกลองแค่20ไร่พอ
ผู้จัดการฟาร์มก็เลยจัดการฉีดให้เลย
ใช่ค่ะดูแลเองเลย
ดูแลให้พี่สาวทั้งหมดนะครับก็คือดูแลทั้ง80ไร่นะครับ
ใช่เพราะพี่เขาอยู่กรุงเทพไง
อ้อยตอหรืออ้อยพันธุ์
อ้อยพันธุ์ค่ะ 20ไร่เนี่ยใช่
ปลูกใหม่เลยพันธุ์อะไรครับ
พันธุ์ขอนแก่นค่ะ
แล้วในอดีตเนี่ย ค่าเฉลี่ยของอ้อยพันธุ์เนี่ย
ใช่ค่ะ
ผลผลิตสูงสุดที่แบบใส่ปุ๋ยเยอะๆเลยมันได้กี่ตันนะพี่
15ตันต่อไร่จ้ะ
ปลูกอ้อยเสร็จให้ปุ๋ย
ก็รอบแรกที่เราปลูกเราก็ใส่ปุ๋ยเคมีค่ะยังไม่ทิ้ง
ฉีด 4Tree ไปกี่ครั้งครับ
4ค่ะ
ซึ่งโดยปกติก็คือให้ปุ๋ย3ครั้ง
ใช่
แต่ครั้งนี้ก็คือตั้งใจเลยจะให้ปุ๋ยครั้งเดียว
ใช่ ใช่จะทำแบบของเราเลย
แล้วตอนตัดอ้อยได้เท่าไหร่ครับ
ตอน ตัดนี่เรา20ไร่อะเราตัดขายไปแค่10ละค่ะ
อ้าวแล้วอีก10ไร่ไม่ตัดขายครับ
อีก10ไร่อ้อยสวยค่ะเลยเก็บไว้ทำพันธุ์10ไร่ที่ตัดไปแล้วได้237ตันค่ะ
ค่าเฉลี่ยคือไร่ละ 23.7 ตันครับ
ใช่
ซึ่งมาตรฐานปกติเคยให้ปุ๋ย 3-4 รอบได้เพียงแค่ 15 ตันรอบนี้เกินมาเกือบ
ใช่
10 ตันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือเท่าแก่ว่าไงครับ
เท่าแก่ที่แรกให้ราคาเรามาขอซื้อ1,000แกยังไม่เห็นต้นอ้อยนะพอวันหลังแกเอารถเข้าไปดูในแปลงเลย แล้วเพิ่มให้อีก200ค่ะ
เพิ่มให้ตันละ200 บาทนะครับท่านผู้ชม ฝากข้อมูลดีๆให้พี่น้องเกษตรกรผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับพี่
พี่อยากบอกเกษตรกรทุกท่านนะคะว่า อย่าไปหลงกับเคมีมากนักให้ลองมา นี่ค่ะลองมาเปลี่ยนใจใช้ตัวนี้ค่ะตัวนี้ที่พี่ใช้อยู่นะคะ ทำให้พี่ประหยัดเงินไปเยอะเลยค่ะครึ่งต่อครึ่งเลย ประหยัดเงินประหยัดปุ๋ยและแถมได้ผลผลิตเพิ่มค่ะ
ครับขอบพระคุณพี่ศิลักษ์มากครับแล้ววันนี้ทีมงาน 4T ต้องขออนุญาตลาผู้ชมท่านนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ